สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง Chuleekorn ทารอตนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Deck Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร เรามีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3 deck นะคะ นี่คือ deck ที่1 deck ที่2แล้วก็ deck ที่3เหมือนเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ sense ใช้ความรู้สึกในการเลือกไพ่ ไพ่ deck ไหนที่ดึงดูดใจเพื่อนๆที่สุดก็ให้เพื่อนๆเลือกกองนั้น แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1นะคะ ก็คือ deck นี้นะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวดีๆของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าคุณได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่หมายเลข37คือปะทะ แล้วก็หมายเลข49คือได้รับข่าวสาร แล้วคุณได้ไพ่ Professional Ascendant แล้วก็ Guest Avenger แล้วก็ Retreat ส่วนไพ่ทาโร่คุณได้ Death แล้วก็ Five of Wands แล้วก็ Queen of Wands เรื่องราวดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกองที่1เรามองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเผชิญตอนนี้เกี่ยวกับการขัดแย้ง หรือเกี่ยวกับความเห็นที่ไม่ลงรอย อาจจะเป็นเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้แต่เราเห็นถึงพลังงานของความขัดแย้งเกิดขึ้น พลังงานของการโต้เถียง พลังงานของการมีข้อพิพาทกันเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นเห็นชัดเจนมากเดทขึ้น เดทขึ้นนั่นคือมันจะจบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้ มันจะจบลง มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วคุณจะเป็นผู้มีชัยชนะคือ Queen of Wands คือคุณจะอยู่เหนือชัยชนะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ว่าเรื่องอะไรที่มีความขัดแย้งหรืออะไร คุณสามารถที่จะหาข้อโต้แย้ง หรือหาหลักฐาน หรือหาสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเป็นผู้ชนะได้ เพราะคุณอยู่ในตำแหน่ง Queen of Wands คือราชินีถือไม้ คือผู้ที่มีประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน มีความคิดที่มั่นคง มีความคิดที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ คุณอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับตำแหน่งหน้าที่การงานก็คือหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการ แน่นอนที่สุดอะไรที่คุณกังวลอยู่อะไรที่คุณ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นเรื่องนี้จะจบลงแล้วก็จบแบบสวยงามมากจบแบบคุณเป็นผู้มีชัยชนะคุณเป็นราชินีถือไม้เลย และสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ คุณอาจจะได้รับข่าวสารหรือ อาจจะได้รับคำชม หรือมีของขวัญหรือ ประมาณว่าสิ่งดีๆ ที่คุณกำลังจะได้รับ อาจจะมาเคาะถึงประตูหน้าบ้านหน้าออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาส หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสอาจจะได้รับ สิ่งที่คุณหวังอย่างแน่นอนอะไรที่คุณรอคอยอยู่ สิ่งนี้คุณอาจจะได้รับข่าวเร็วๆนี้ และไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรคุณ ใบนี้คือ Professional Assistant คุณควรที่จะหา คนที่เขามีความเชี่ยวชาญ ความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญ ในงานหรือในด้านที่คุณกำลังต้องการที่จะพัฒนามันมากขึ้นคุณควรที่จะเรียนรู้จากคนที่เขามีความรู้มีความสามารถหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จ อยู่ก่อนแล้วอาจจะหาครูบาอาจารย์หรือ คนที่เขามีเลเวลที่สูงกว่าที่เขาผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้คุณอาจจะขอคำแนะนำเขา หรืออีกในหนึ่งเรามองว่าในโลกโซเชียล หรือ YouTube อะไรก็แล้วแต่เขาจะมีคำแนะนำดีๆมากมายก็ให้คุณ หาข้อมูลหาความรู้ที่จะเพิ่มเติมความรู้ความสามารถที่คุณกำลังจะพัฒนาอยู่ณตอนนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ไพ่ใบนี้ Guest Adventure ไพ่อยากจะบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นความท้าทายสำหรับคุณมากๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าผจญภัยมากๆที่คุณจะได้ ล่องเรือสู่ทะเลกว้างคุณอาจจะ โตขึ้นในสายงานของคุณคุณอาจจะพัฒนาขึ้นในหน้าที่การงานของคุณหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคิดอยู่กระทำอยู่นะตอนนี้จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นแต่แน่นอนที่สุดมันจะต้องมีความท้าทายบนสายงานของคุณคุณจะต้องมีพละกำลังและคุณจะต้องมี ไฟมากๆในการทำเรื่องนี้ให้มันสำเร็จหรือก้าวหน้าไปมากขึ้นกว่านี้ และไพ่อยากจะแนะนำ retreat ก็ให้คุณหาเวลาว่างอยู่คนเดียว หรือไปนั่งในคาเฟ่หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณผ่อนคลายที่สุด เพื่อคุณจะได้คิดลำดับเหตุการณ์ว่าสิ่งไหนควรทำก่อนสิ่งไหนควร ตามมาแบบนี้ เพื่อให้ดึงสติของคุณแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เป็นเรื่องที่ดีมาก เรื่องดีๆของคุณจะเกิดขึ้นก็คือเป็นเรื่องที่ดีมาก อะไรที่มันขัดแย้งมันจะจบลง แล้วก็คุณจะเป็นผู้มีชัยชนะ คุณจะได้รับเรื่องดีๆเข้ามามากมาย ก็สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1เราเห็นก็ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมช่อง ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2นะคะ ก็คือ deck นี้นะคะ deck นี้สำหรับเพื่อนๆ เรามาดูกันว่าเรื่องราวดีๆของคนที่เข้ามาเลือกกองที่2เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเลยว่า คุณได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่หมายเลข14 กล้าหาญ แล้วก็หมายเลข20 ติดงอมแงม แล้วก็ Status แล้วก็ Gates of Triumph Success Expand in your life แล้วก็ Detox Time Release Toxic from your body mind and diet แล้วก็ไพ่ทาโร่คุณได้ Princess of Wands แล้วก็ Five of Pentacles แล้วก็ Knight of Wands สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก่อนอื่นเลยคุณอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ เราเห็นถึงพลังงานของเรื่องงานถ้าเด่นๆเลยก็คือเรื่องงานที่ผ่านมาคุณมีความยากลำบากมีอะไรที่มันติดขัดในเรื่องการงานการค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณหรือแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์มันอาจจะมีอุปสรรคและมีการติดขัดอยู่บ้าง แต่เรื่องราวดีๆของคุณเลยก็คือว่า สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ สิ่งที่คุณพยายามทำอยู่ สิ่งที่คุณจดจ้องจดจ่อกับมันอยู่ณตอนนี้ คุณจะได้รับการพัฒนาต่อยอดมากยิ่งขึ้น จากเรื่องราวที่เริ่มจากเด็กถือไม้ก่อน แล้วจะพัฒนาไปเป็นอัศวินถือไม้ แน่นอนที่สุดว่าเลเวลของคุณจะถูกกระเถิบขึ้นไปอย่างแน่นอน อะไรที่มันยากลำบาก อะไรที่มันดูติดขัดไปเนี่ย คุณจะใช้ความกล้าหาญในตัวของคุณเนี่ย คุณจะไม่กลัวสิ่งใดเลย เพราะว่าเรื่องนี้เรามองเห็นพลังงานของการที่คุณใจจดใจจ่อกับการกระทำนี้มากๆ หรืองานนี้มากๆ ดังนั้นการที่เราโฟกัสกับสิ่งใดมากๆเนี่ย เราจะเกิดความกล้าหาญ เราจะมีความแบบกล้าที่จะลุย กล้าที่จะเดินหน้าต่อไป และแน่นอนที่สุดเรื่องราวดีๆของคุณเลยก็คือว่าคุณจะได้รับความก้าวหน้าอย่างแน่นอน จะถูกพัฒนาไปอย่างแน่นอน แล้วก็ไพ่ออราเคิลออกมาเห็นแสงสว่างที่ประตูทั้งสองด้านก็คือในสิ่งที่คุณอยู่เนี่ยในสถานการณ์หรือในสถานที่ที่คุณอยู่ณปัจจุบันนี้ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันจะมีการพัฒนาต่อยอดขึ้นไปสู่การประสบความสำเร็จ เพราะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นก็คือประตูแห่งความสำเร็จ success ประตูแห่งความสำเร็จในชีวิตของคุณเปิดแล้ว เปิดแล้วรอให้คุณพัฒนารอให้คุณเดินไปหา พระอาทิตย์ก็คือความ ความสดใสความสว่างความมั่งคั่ง การประสบความสำเร็จคุณได้พระอาทิตย์ขึ้นถึง2ดวง นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณทำมาถูกทางแล้ว มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมันจะทำให้คุณสมหวัง แล้วก็ไพ่ใบนี้ปิดท้ายเรามองว่าไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า ก่อนเหนือสิ่งอื่นใดคุณอาจจะผ่านเรื่องราวหรือพลังงานของความเครียดความกังวลมาบ้างอาจจะใจจดใจจ่อทำกับสิ่งที่คุณมุ่งมั่นกับมันมากๆเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณ detox time ก็คือให้คุณเคลียร์พลังงาน อะไรที่มันแย่ๆที่มันลบๆความเครียดความกังวลอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเคลียร์ตรงนี้ทำจิตใจผ่อนคลาย ฟังเพลงสบายๆนั่งสมาธิหรืออะไรก็ได้ให้คุณหันกลับมาอยู่กับ ตัวเองให้มากขึ้นเพื่อเป็นการที่คุณจะชาร์จแบตในการต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณความสำเร็จต่างๆนานามากมายก่อนอื่นเลยก็คือร่างกายเราจะต้องแข็งแรงก่อนไพ่ใบนี้ออกมาบอกคุณอาจจะ มุ่งมั่นกับงานมากเกินไปจนไม่ได้ทานอาหารที่มีประโยชน์มากนักอะไรอย่างเงี้ยก็คือไพ่อยากจะให้คุณดูแลตัวเองด้วย เพื่อสร้างกำลังในการต่อสู้ต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2เราก็เห็นประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราก็ขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3ก็คือเด็กนี้นะคะ เด็กนี้เรามาดูกันว่า คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3เรื่องราวดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเลยว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างคุณได้ไพ่หมายเลข28เก็บซ่อนความรู้สึกหมายเลข22พรหมลิขิตแล้วก็ commitment แล้วก็ discovering truth แล้วก็ have confidence in your creation แล้วไพ่ทาโร่คุณได้ Ten of Cups แล้วก็ Nine of Swords Queen of Swords เรามองเห็นเรื่องราว ของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3คุณมีความวิตกกังวลกับ เรื่องครอบครัว เรื่องครอบครัวเรื่องคู่ครอง ค่ะเรื่องราวดีๆเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนกับคุณอะไรที่คุณรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องซ่อนอยู่ในมุมของคุณในโลกของคุณ คุณไม่ได้ ถูกเปิดเผยหรืออะไรแบบนี้ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนคือ คุณจะชัดเจนมากขึ้น สถานะ ของคุณจะชัดเจนมากขึ้น คุณจะ ตัดสินใจได้ คุณได้ Queen of Swords ก็คือการคิดการตัดสินใจ ได้อย่างชัดเจนหรืออยู่ อะไรที่คุณอยู่ ในมุมมืดหรือในความรู้สึกที่มัน อึนๆน่ะเรามองว่ามันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น อะไรที่คุณกังวล คุณไม่ต้องกังวล เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือการที่คุณจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น คุณอาจจะเลือก แล้วมองเห็นพลังงานสำหรับ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้เรามองเห็นพลังงานของความรัก ความรู้สึกความรัก ความรู้สึกของคู่ครอง ความรู้สึกของการมีครอบครัว มันเหมือนคุณจะกังวลว่าคนคนนี้ใช่คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไหม แน่นอนที่สุดคุณได้ไพ่พรหมลิขิต ไพ่พรหมลิขิตก็คือ ถ้าคุณถามถึง คุณกำลังกังวลถึงคู่ครองคุณอยู่ เขาคนนี้คือพรหมลิขิต เขาคนนี้คือคนที่มาเพื่อตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอย่างแน่นอน คุณอาจจะกังวล อาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเขาอยู่บ้าง แต่ไพ่ออกมาตอกย้ำแล้วว่าเขาคือคนที่ใช่ คุณจะตัดสินใจได้ว่า คุณจะ ดำเนินเรื่องราวในเหตุการณ์ในชีวิตของคุณต่อไปยังไง แล้วไพ่ก็ ออราเคิลก็ออกมาบอกว่า คุณจะมีความมุ่งมั่น คุณจะมี เขาเรียกว่ามีสถานะต่อคนคนนี้ จะชัดเจนมัน Queen of Swords แล้วก็ Commitment ก็คือความชัดเจน การมีสถานะเกิดขึ้น คุณอาจจะสงสัยเรามองเห็นพลังงานของความสงสัยความลังเลว่าเขาใช่ไหม คุณจะกล้าเปิดเผยเขาไหมหรืออะไรแบบนี้นะถ้าเป็นกรณีที่คุณยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่มีความมั่นใจเนี่ยไพ่ออกมาตอกย้ำเลยว่าเนี่ยคุณมั่นใจได้เลย คุณมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังเลือกที่จะเดินเนี่ย ไพ่ใบนี้ชัดมากเลย Discovering Truth Your stand in the light of truth ก็คือ ทางที่คุณเดินน่ะมันเป็นทางที่ถูกต้อง แล้วมันเป็น ทางที่มันชัดเจนที่สุด มันอาจจะสวนทางกับคนอื่นอยู่บ้างในความคิดแต่มันก็ย่อมเป็นความคิดที่ถูกต้องของคุณเพราะมันเป็นถนนหรือมันเป็นการเดินทางมันเป็นเส้นทางในชีวิตของคุณ ไพ่อยากจะตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณคิดถูกต้องแล้วด้วยใบนี้ก็คือ Trust in the power ก็คือให้คุณเชื่อและศรัทธา ในพลังในความคิด ของคุณ เพราะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันถูกต้องแล้ว นี่พลังงานของความไม่แน่ใจเกิดขึ้นเยอะเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยก็คือว่าคุณชัดเจนได้แล้วเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไอ้สิ่งที่คุณกำลังเลือกไอ้สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยมันถูกต้องแล้ว มันจะชัดเจนมากขึ้นในเร็วๆนี้แล้วคุณก็ Ten of Cups คือสุขสมหวัง สุขสมหวังครอบครัวอบอุ่นมีคนที่รักคุณแล้วก็ เป็นครอบครัวที่ดีสำหรับคุณเลย ก็สำหรับคนที่เข้ามาเลือกกองที่3แล้วก็ขอให้คุณสมหวังในทุกๆด้านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ เข้ามาชมคลิป ยังไงเราฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ